เดี๋ยวนี้เสื่อมไป นะฮะเด็กวัยรุ่นโดยเฉพาะเสื่อมไป ฮะแล้วก็พระท่านก็สอนกันไม่รู้จักสอนสอนไม่ไหวซะแล้ว บางท่านก็เอาจริงเอาจังในการสอนแต่คนที่ฟังไม่ค่อยจะเอาจริงเอาจังในการฟังไม่ค่อยจะเอาจริงเอาจังในการปฏิบัติก็เลยเกิดปัญหาในสังคมไทยของเราทุกวันนี้เริ่มจะเสื่อมเริ่มจะเน่า ถ้าเราไม่ช่วยกันแก้ไขมันจะช้าไปแล้วจะช่วยไม่ทัน เอาละท่านให้ต่อไป
เอาแล้วต่อไปข้อต่อมานะครับ เศรษฐกิจพอเพียงเกี่ยวข้องกับ หลักศาสนาพุทธอย่างไรครับ
เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยความจริงแล้ว ในหลวงท่านฉลาดมาก ท่านมองเห็น ความเป็นอยู่ของคนไทยตั้งแต่สมัยโบราณจนทุกวันนี้ท่านมองเห็นว่าตลอดมาชาวไทยอยู่ในสภาพที่เขาเรียกว่าพอเพียง นะฮะคือเมืองไทยนี่เปรียบเสมือนสวรรค์ในโลกนี้ในน้ำมีปลาในนามีข้าว เราเคยสมบูรณ์แบบนั้นมาก่อน ท่านอยากจะให้เรารักษาสภาพสมบูรณ์เหมือนเดิมเหมือนบรรพบุรุษที่เคยมีมาก่อน ฮะท่านเลยสนับสนุนให้พวกเราเนี่ยฮะสนใจในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงให้รู้จักพอดี ฮะ ทุกวันนี้ถ้าเราไม่รู้จักคำว่าพอเพียง ฮะชีวิตของเราโลกที่เราอยู่เนี่ยจะเอียงหนักไปข้างหนึ่ง การเอียงไปข้างหนึ่งไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆนะฮะไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆเพราะฉะนั้นท่านพยายามดึงให้พวกเรามีสติ ให้รักษาความสมดุลของทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่ในประเทศนี้มีประเทศไหนจะสมบูรณ์เท่าประเทศไทย ฮะทางเหนือเนี่ยมีลิ้นจี่มีลำไยมีผลไม้เมืองหนาวมีดอกไม้เมืองหนาวมีอากาศที่ดีมีทิวทัศน์ที่ดีทางใต้มีทุเรียนมีลองกองมีสารพัดมียางพารามีอะไรต่ออะไรทางอีสานก็ไม่ขาดมีข้าวมีอะไรมีปูมีอะไรคือประเทศไทยที่สมบูรณ์มาก แต่ถ้าเราจะให้ประเทศไทยสมบูรณ์เราต้องรู้จักรักษามันไว้ต้องรู้จักถนอมทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในประเทศไทยนี้ คนไทยเกิดมาโชคดีเกิดบนแผ่นดินนี้ลองไปเกิดที่ญี่ปุ่นน่ะทั้งภูเขาไฟทั้งแผ่นดินไหวทั้งหะสึนามิทั้งอะไรต่ออะไร นะฮะหรือไปเกิดที่พม่าก็มีเหมือนกันมรสุมบ้างแผ่นดินไหวบ้างอะไรต่ออะไรบ้าง แต่ประเทศไทยนี่แทบจะไม่มีเลยแผ่นดินไหวเอ่ยภูเขาไฟเอ่ย ไม่มีภัยพิบัติอย่างนี้ คือเหมือนกับว่าเทวดาเนี่ยรักเมืองไทยเป็นพิเศษลำเอียงปันมามาในทางเมืองไทยเพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยต้องรู้จักถนอมทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในแผ่นดินไทย ให้รู้จักใช้สอยมันอย่าให้มันเอียงไปข้างหนึ่งหาน้อยไปหรือขาดแคลนไปหาอย่าให้มันขาดความสมดุลของมันต้องรักษามันไว้ถึงจะเป็นเรื่องที่ดีให้รู้จักว่าพอเพียงให้รู้จักมีเศรษฐกิจแบบพอเพียง เศรษฐกิจแบบมีความสมดุลในทุกสิ่งทุกอย่างในน้ำมีปลาในนามีข้าวรักษาสภาพอย่างนั้นไว้ก็เป็นหลักของศาสนาพุทธอย่างเช่นเราอยู่บ้านน่ะนอกจากเรามีนามีข้าวเราอาจจะมียางสวนยางเราอาจจะมีอย่างอื่นเลี้ยงไก่สักสิบตัวยี่สิบตัวไม่ต้องไปซื้อไข่ไก่ที่ตลาดซื้อไข่ไก่ของตัวเองก็มีมีให้กินฮะมีชีวิตแบบพอเพียง
อาจารย์เจมลืมบอกโยมเลยว่าพรุ่งนี้ฉันพอเพียง เช้าวันละมื้อเดียวแล้วครึ่งถ้วยไม่ฉันมาก ไม่ฉันมากฉันละวันละมื้อเดียวครึ่งถ้วย และที่พิเศษคือพระอาจารย์เจมไม่นอนกลางวัน พระไม่นอนกลางวันเลยหายากพระนอนกลางวันหาง่าย เคยถามท่านว่าทำไมไม่นอนกลางวันท่านบอกว่าตอนเป็นเด็กพ่อสอน ว่าอย่านอนกลางวันไว้ในเวลาตายในหลุมศพนอนได้ตลอดยาวเลยเลยถ้าไม่นอนกลางวัน ไม่นอนกลางวันแปลก และฉันนิดเดียววันเมื่อเดียวไม่มาก ต่อไปทีนี้ปัญหาก็คงจะย่อไปสักสองข้อพอเลยเพราะมันเลยเวลาไปได้หนึ่งชั่วโมงนะ ปัญหาว่าหลวงพ่อปัญญาหลวงพ่อพุทธทาสจะสอนมานานแล้วสอนคนยอดนักปราชญ์ ผมที่มาบวชเพราะอ่านคำสอนหลวงพ่อปัญญาหลวงพ่อพุทธทาส พระอาจารย์เจงก็แนวเดียวกันฟังหลวงพ่อปัญญาอ่านหนังสือหลวงพ่อทาสจึงมาบวชเดินมาสายเดียวกัน ถามว่าคำสอนของหลวงพ่อปัญญานันทะหลวงพ่อพุทธทาสได้ผลหรือไม่ในสังคมไทยถ้าไม่ได้ผลเป็นเพราะอะไรครับ
คือท่านหลวงพ่อปัญญา ท่านอาจารย์พุทธทาส ท่านสอนคนไทยให้ใช้สติท่านสอนชาวพุทธให้ใช้ปัญญาหลวงพ่อปัญญาท่านชื่อปัญญาท่านเลยเน้นให้ใช้ปัญญา แต่ชาวพุทธในประเทศไทยของเรา เอาปัญญาทิ้งลงถังขยะ หากไม่ใส่ใจ คำสอนของพระสองท่านนี้ หากพุทธทาสท่านก็สอนให้ใช้ปัญญา แต่ชาวพุทธเราในประเทศไทยไม่ฟังท่านไม่สนใจ นะฮะก็ฮะเมียแต่ใช้อามัวแต่ใช้อารมณ์ ฮะไม่ใช้ปัญญาคิดก็เลยพาให้สังคมไทยเราเนี่ย วุ่นวาย ไม่มีใครใช้ปัญญาใช้แต่อารมณ์เราสังเกตดูฮะตั้งแต่นายกลงมาถึงขอทานที่นั่งขอขอเงินอยู่ข้างถนนหรือสะพานลอย นะฮะ มีกี่คนบ้าง ที่ ใช้ชีวิตแบบมีสติปัญญา ไม่ หาได้ยากผู้ที่ใช้ชีวิตแบบมีสติพันปัญญาอย่างพอดีพอดี มักจะเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ไม่มากก็น้อย คือเราจะมีความลำเอียงในใจของเรา ปัญหาของสังคมไทยก็คือว่า คนไทยเนี่ยชอบ มีพรรคมีพวกถ้าไม่ใช่พรรคของฉันแล้วไม่ใช่พวกของฉันแล้วฉันจะไม่เข้าข้างเขา คือไม่วางตัวกลางไม่ยอมรับความจริงที่ถูกต้อง อ่ะยอมรับแต่ผู้ที่เป็นพรรคเป็นพวกเดียวกัน อ่ะก็เลยยังทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดทำอะไรก็ยอมเขาเพราะว่าเป็นพวกเดียวกันคือไม่วางตัวให้อยู่ในกลางกลาง ฮะท่านสอนไม่ให้งมงาย แต่ก็เยอะแยะไปในสังคมไทยเรานี้มีความงมงายมากแม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้าก็เหมือนกันฮะแทนที่จะเตือนให้ชาวบ้านญาติโยมเนี่ยให้มีสติปัญญาบางท่านก็ยังส่งเสริมให้งมงายยิ่งลึกเข้าไปอีกจมเข้าไปอีกนะฮะเพราะฉะนั้นคำสอนที่หลวงพ่อปัญญากับหลวงพ่อพุทธทาสสอนไว้เนี่ยมองกันลึกๆแล้วได้ผลเฉพาะในระดับหนึ่งเฉพาะสำหรับปัญญาชนฮะบางท่านที่ชอบคำสอนในแนวนั้น ฮะแต่บางคนส่วนใหญ่แล้วก็มักจะมาติดในความเชื่อที่งมงายบ้างที่ไร้เหตุผลบ้างที่ขัดสติปัญญาบ้าง ก็เลยเป็นสิ่งที่สังคมไทยเรายังต้องแก้ถ้าไม่แก้เนี่ยสังคมไทยเราสักวันหนึ่งจะจมเข้าไปในอาการวิกฤต ฮะเป็นภัยแก่ประเทศชาติเป็นภัยแก่สังคมมนุษย์ที่เราอยู่ทุกวันนี้เพราะฉะนั้นฐานะเป็นชาวพุทธจึงมีความจำเป็นว่าเราต้องรักษาสภาพของเป็นของผู้ที่มีปัญญา ค้ำชูน สติของเราอยู่ตลอดให้มีสติอยู่ตลอดเวลาว่ารู้ว่าอะไรถูกอะไรไม่ถูกอะไรควรอะไรไม่ควร อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราต้องพยายามฝึกกันจิตใจไม่ลำเอียงไปทางซ้ายหรือไปทางขวาให้อยู่ในกลางกลางกลางพอดีพอดี อันนั้นเป็นก็เป็นหลักของชีวิตสำหรับสงสังเกตดูธรรมชาติเวลามันร้อนเกินน่าอยู่ไหมเหมือนทะเลทรายร้อนเกินมันอยู่ยาก อยู่ยากเหลือเกินต้นไม้ต้องปรับสภาพใบไม้ของต้นแคคตัสกระบองเพชรเนี่ยมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมใบไม้ของกระบองเพชรมันเป็นหนามของมัน คือใบไม้ถูกธรรมชาติดัดแปลงให้เป็นหนามไป ฮะนั่นแหละคือใบไม้ของต้นกระบองเพชรแคคตัสคือให้ให้ใบไม้เล็กที่สุดเป็นหนามไปเลยจะได้ ให้ต้นไม้ต้นกระบองเพชรเนี่ยไม่มีโอกาสเสียน้ำเยอะ ลำตัวก็อุ้มน้ำไว้ นะฮะต้นไม้ในในทะเลทรายก็ต้องปรับตัวมันไม่สมบูรณ์ทะเลทรายและหนาวไปก็ไม่ดีก็อยู่ยากมันต้องพอดีพอดีธรรมชาติต้องพอดีพอดีถึงจะถึงจะอยู่ได้อย่างสบายอย่างเราเวลาหิวอ่ะ กินข้าวทีละสิบจานไหวไหม ท้องจะตึงอิ่มจน ขยับไม่ได้แต่เวลากินหิวข้าวจัดเขาให้เรากินแค่สองช้อนน่ะมันจะสบายไหมไม่สบายเหมือนกันเพราะมันไม่ทันอิ่ม เพราะฉะนั้นอิ่มเกินก็ไม่ดีฮะไม่อิ่มยังหิวอยู่ก็ไม่สบาย ต้องให้มันพอดีพอดีข้าวจานหนึ่งตามไปด้วยน้ำแก้วหนึ่งก็จะพอดีพอดีแสดงว่าชีวิตของเราขาดความพอดีไม่ได้
ครับขอท้ายสองปัญหาครับและจบสองปัญหาปัญหาที่ตอบสั้นๆพอไม่ต้องยาว ผมนี่อยู่เมืองนครบ้านเกิดเมืองนอนเชียรใหญ่ปีสองห้าศูนย์อาจารย์เจงก็จำพรรษาที่วัดบ่อล้อเชียรใหญ่นคร ตอนนั้นจตุคามนี่บูมเต็มที่เลยทั่วเทศบาลเมืองนครมีแต่ป้ายจตุคามจตุคามเต็มบ้านเต็มเมือง ผมเคยวิจารณ์วันนี้คือระบบการปิดตาล้วงกระเป๋าชาวบ้านทำให้ชาวบ้านมืดบอดพระพุทธเจ้าไม่สอนอย่างนั้นไม่ทำอย่างนั้น อาจารย์เจมีความรู้สึกยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้
อันนี้เรื่องจตุคามเนี่ยนะฮะ ขอบอกตรงๆไม่ได้ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ แต่เรื่องจตุคามเนี่ย มันก็มันดีของมันอยู่แล้วอะ แต่ พวกมนุษย์เรา ฮะไปเพิ่มความบ้า ไปเพิ่มเพิ่มความบ้าให้มัน ไปเห่อจนกระทั่งว่า ของมันเกินศักดิ์สิทธิ์เกินความพอดีมีค่าเกินความจริง ก็เลยพากันงมงาย เขาเรียกว่าบ้า ฮะพากันบ้าทั้งบ้านทั้งเมืองอาตมาเดินในกรุงเทพเจอใครก็ช่างอะทักทายไม่กี่คำถามว่าหลวงพ่อมีจตุคามไหม ฮะ ก็เลย บอกเขาว่าไม่มี ฮะ ไม่มีจตุคามอะไรเลยไม่รู้จักซะด้วยซ้ำ นะฮะอันนี้แสดงความบ้าของมนุษย์เรา พุทธทาสท่านเขียนหนังสือเล่มหนึ่ง อาตมาไปเจอไม่กี่วันที่แล้วก่อนมาเนี่ย หนังสือเล่มนั้น ฮะเขียนว่ามีหัวข้อว่า โลกนี้เต็มไปด้วยคนบ้า อาตมาก็แปลกใจทำไมหนังสือเล่มนี้มีหัวข้อว่าชื่อว่าโลกนี้เต็มไปด้วยคนบ้าก็เลยอดไม่ได้ไปดูราคาหนังสือยี่สิบเก้าบาทเออไม่แพงก็ซื้อมาอ่าน ซื้อมาอ่านบนรถไฟเวลาเดินทางมาที่นี่ ซื้อมาอ่านอ่านไปแล้วก็รออ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองที่ท่านพุทธทาสบอกว่าโลกนี้เต็มไปด้วยมีแต่คนบ้าเต็มไปด้วยคนบ้าอ่ะท่านบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยบ้าหลายอย่าง ที่ท่านพูดบ้านี้ในวันเกิดของท่านยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม ฮะชาวบ้านก็พากันมาฉลองพยายามจะฉลองวันเกิดของท่าน ท่านบอกว่าหยุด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 บ้าสักทีหยุดบ้าอายุเรามาพากันล้ออายุ เลิกสักทีไม่ต้องฉลองอายุมันเป็นเรื่องบ้าท่านบอกว่าเป็นเรื่องบ้ามันไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องที่น่าฉลองแก่ลงไปปีหนึ่งยิ่งเข้าขยับใกล้ความตายอีกปีหนึ่งจะไปฉลองตรงไหนกัน อะยิ่งแก่ก็ยิ่งใกล้ความตายยิ่งเด็กยิ่งโตขึ้นมายิ่งเดินไปสู่ความตายใกล้ความตายจะมีอะไรน่าฉลองกันล่ะ ตั้งแต่เราเกิดเราเกิดอยู่วันความเกิดอยู่ตรงนี้ความตายอยู่ตรงนี้ฮะชีวิตเราก็มีระยะแค่นี้ ตั้งแต่เกิดมาแบเบาะเนี่ยเดินทีละก้าวทีละก้าวเดินมาหาความตายอยู่ตรงนี้ ยิ่งแก่ลงไปปีหนึ่งยิ่งก้าวยิ่งใกล้ความตายอีกก้าวหนึ่งไม่ใช่มีเป็นไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าฉลองเป็นวันเกิดเป็นเวลาที่เราควรจะมานั่งพิจารณาตั้งแต่เกิดมาจนทุกวันนี้เราทำอะไรบ้าง ที่เป็นประโยชน์แก่ตนเองที่เป็นประโยชน์แก่ครอบครัวที่เป็นประโยชน์แก่สังคมที่เป็นประโยชน์แก่บ้านเมืองที่เป็นประประโยชน์แก่โลกที่เราอยู่ ถามตัวเองแล้วเราถอยหลัง เพราะฉะนั้นอย่าบ้าอายุพากันเมากันฉลองเฮฮากันหมดเงินเป็นหมื่นเป็นหมื่นกัน อ่าไม่ใช่โยมก็บ้านะพระก็บ้าไปด้วยวันเกิดก็ฉลองวันเกิดนะเจ้าคนนี้เจ้าคนนั้นฉลองวันเกิดที่กรุงเทพอาตมาไปดูที่วัดบวรนะ <laughs> ขอโทษด้วยต้องเอ่ยชื่อเพราะว่าเห็นมาแล้วนะฮะคือบ้าอายุอ่ะจริงๆมันไม่ไม่มีอะไรน่าฉลองหรอกแก่ลงไปต้อง หันหลังไปดูว่าแก่ลงไปปีหนึ่งเนี่ยความฉลาดความสุขุมสติปัญญาเพิ่มขึ้นตามอายุไหมหรือสติปัญญาถอยหลัง ยิ่งแก่ยิ่งเลอะฮะเลอะยิ่งแก่ยิ่งฉลาดยิ่งสุขุมถามตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้นท่านพุทธทาสถึงเขียนหนังสือเล่มนี้โลกนี้เต็มไปด้วยคนบ้า ฮะแต่ท่านมองแง่เดียว ท่านบอกว่าไม่ดีที่เราบ้าอย่างนั้นไม่ดีเราบ้าหลายอย่างบ้าเงินบ้าตำแหน่งบ้าอำนาจบ้าชื่อเสียงบ้าสารพัดนะฮะแต่มีเรื่องมีโลกนี้มีคนเดียวที่บ้าและดี คือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านี้ถ้าในสมัยนี้ทำแบบมีคนทำแบบพระพุทธเจ้าเขาจะว่าคนนี้บ้าสมมติว่าไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกนี้อยู่ดีๆอาตมาไปนั่งใต้ต้นไม้อยู่ในวัดนี้แล้วก็ไปไปเอาเรื่องปัญหาเรื่องเกิดแก่เจ็บตายมานั่งคิดนั่งคิดอยู่ตรงนั้นสักหกปีเจ็ดปีไม่ยอมลุกขึ้น โยมจะว่าอาตมาบ้าไหม ต้องพูดแน่นอนว่าคนนี้บ้าซะแล้วนี่ไม่มีอะไรทำมานั่งใต้ต้นไม้คิดแต่เรื่องเกิดแก่เจ็บตาย ใช่ไหม ฮะต้องต้องว่าว่าไอ้นี่เหมือนบ้าแล้วเนี่ยแต่สมัยนั้นพระพุทธเจ้าท่านนั่งใต้ต้นโพธิ์ท่านนั่งทีหนึ่งก็เป็นเวลาหกปีคิดแต่เรื่องนี้เรื่องเกิดแก่เจ็บตายทำอย่างไรมนุษย์เราถึงจะพ้นจากความทุกข์เหล่านี้ได้ ถ้าคนสมัยนี้ถ้าคนสมัยนี้มาทำที่ประเทศไทยเราใครๆต้องว่าเขาบ้าแต่พระพุทธเจ้าก็บ้า แต่บ้าแบบพระพุทธเจ้านี้ สร้างประโยชน์แก่มนุษย์ทั้งโลก อันนั้นบ้าแบบนั้นอาตมาว่าถูก มันไม่ใช่บ้าที่น่ากลัวไม่ใช่บ้าที่น่ารังเกียจ นะฮะบ้าแบบนั้นพาให้พวกเราทุกคนในทุกวันนี้มีสติ มีปัญญาขึ้นเพราะฉะนั้นความบ้าของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นความบ้าความบ้าที่ถูกถูกต้องอาตมาก็คิดได้แต่เรื่องเดียวอ่ะนักวิทยาศาสตร์บางคนก็บ้าฮะบ้าคิดเรื่องนี้อย่างนิวตันเป็นต้นนิวตันอยู่ดีๆนั่งเห็นแอปเปิลตกลงมาจากต้นไม้ก็มานั่งคิดทำไมแอปเปิลมันตกลงมาจากต้นไม้ตกลงตกตกลงมาสู่ดินทำไมไม่ขึ้นไปไปท้องฟ้าทำไมไม่ไม่ขึ้นไปทางสวรรค์ทางท้องฟ้าทำไมทำไมต้องตกลงมาที่ดินนิวตันคิดไม่ออกฮะว่าเอ๊ะทำไมแอปเปิลไม่ยอมขึ้นไปบนท้องฟ้าทำไมต้องตกลงมาที่พื้นดิน อ่ะแกคิดถ้าเราถามคนทั่วไปคิดแบบนี้ทำไมเราต้องคิดว่าคนคนนี้บ้าแน่แต่ความบ้าของนิวตันเนี่ยทำให้นิวตันสามารถที่จะพบเห็นทฤษฎีของ Center of Gravity ว่าโลกเราเนี่ยมีศูนย์กลางศูนย์กลางข้างในนี่เป็นแม่เหล็กมันดูดึงดูดสิ่งทุกอย่างที่มีน้ำหนัก นะฮะก็เลยสิ่งทุกอย่างเนี่ยโดนแม่เหล็กนี้ดึงลงไปมันไม่ขึ้นไปท้องฟ้ามันต้องลงตกลงมาที่ดินเขาเรียกว่า the theory of gravity อันนี้เป็นนิวตันไอแซคนิวตันเป็นคนคิดเพราะเขาบ้าแบบนี้เขาเลยค้นคิดทฤษฎีที่ฉลาดแบบนี้ได้พบหาความลับของธรรมชาติบ้าแบบนั้นไม่เสียหายแต่ในหนังสือเล่มนี้พุทธทาสพูดถึงบ้าในแง่ลบอย่างเดียวไม่ได้พูดถึงบ้าในแง่ที่ดีแต่อาตมานี่เพิ่มเข้าไปเองว่าเราบ้าได้สองอย่างบ้าแบบไม่ได้เรื่องเลยเสียหายเลยทำให้เรางมงายทำให้เราเนี่ยเสียผู้เสียคุณบ้าอำนาจบ้าเงินบ้านี่บ้านั้นบ้าผู้หญิงบ้าอะไรก็ตามนะฮะนั่นแหละทำให้เราเสียสติทำให้เราเสียผู้เสียคุณบ้าแบบนั้นบ้าได้แต่ถ้าบ้าในทางที่ดีอ่ะจะพาให้เราเป็นมีเป็นผู้ที่มีความสร้างสรรค์ขึ้นมาในชีวิตทำให้เกิดประโยชน์แก่โลกนี้นี่คือความบ้าความบ้าที่ดีแต่ทางที่ดีก็คือว่าไม่บ้าทั้งสองอย่างก็คือว่ารักษาสติให้อยู่ในสภาพปกติน่าจะเป็นการดีที่สุดเอาละ
สุดท้ายจบปัญหาถามว่า ไหนๆก็ต้องตายทุกคนเนี่ยก่อนตายควรทำอย่างดีครับจุดสุดท้ายปัญหา ไหนๆต้องตายก่อนตายควรทำอย่างดีครับ
ก่อนตายควรจะทำอย่างไร เราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้อ่ะหนีไม่พ้นความตาย ทั้งนั้นเลย เราจะไม่รู้เลยความตายมันจะแม้พรุ่งนี้ จะเป็นพรุ่งนี้คืนนี้หรือเมื่อไหร่เราก็จะไม่รู้เลย ฮะก่อนที่จะตายแต่ละแน่นอนคือว่าเราต้องตายกันทั้งนั้น ฮะก่อนที่จะตายคิด ให้ดีเตรียมใจไว้ขณะที่ยังไม่ทันตายเตรียมใจไว้ถ้าอีกห้านาทีข้างหน้าข้าพเจ้าต้องตายข้าจะข้าพเจ้าควรจะทำตัวอย่างไรถามตัวเองในขณะนี้ ก็คือว่า ในขณะที่เรายังมีชีวิตหายใจเข้าออกอยู่ เราต้องเตรียมใจของเราให้พร้อมที่จะรับความตายเพราะความตายมันไม่แน่นอน ฮะจะมาตอนไหนก็ได้ นั่งอยู่ดีๆในในนี้ดีไม่ดีไฟฟ้าโลกอาตมาไปจับนี่ถูกไฟช็อตตายมันก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำก็คือว่าเตรียมจิตใจของเรา ให้พร้อมเสมอที่จะตาย และไม่กลัวความตาย และก็คิดอยู่เสมอว่า ตราบใดที่ยังมีห้านาที ฮะหรือห้าชั่วโมงหรือห้าวันหรือห้าเดือนห้าปีก็ตามที่จะมีชีวิตอยู่ พยายามเอาเวลานั้นทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ให้มีมีค่าให้ทุกวินาทีที่ผ่านไปเนี่ยให้มีค่าอย่าให้มันเสียเปล่า ถึงจะจัดว่าฮะไม่เสียที่เกิดมา นี่เป็นสิ่งที่เราต้อง ทำก่อนตายพิจารณาความตายอยู่เนืองเนืองว่าความตายมาได้ทุกเมื่อและก่อนที่เราจะตาย เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เตรียมใจไว้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ไว้แก่ตนเองและก็แก่สังคมหรืออย่างไม่อย่างน้อยก็แก่คนที่อยู่ข้างเคียงเรา ให้เกิดประโยชน์ เอาละแค่นั้น
ก็ก็สมบูรณ์แล้วคำถามสุดท้ายสมบูรณ์แล้วสรุปความว่า ทำความดีก่อนที่จะตาย ทำความดีก่อนที่จะตาย พระพุทธเจ้าตรัสเป็นพระปัจฉิมพุทธวาทแปลเป็นไทยว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงทำประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทเถิดเพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายก็ พระอาจารย์เจมส์ตอบตรงที่พระเจ้าท่านสอนคือใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ ให้ดีที่สุดก่อนที่จะตายไปเมื่อทำได้อย่างนี้ชีวิตก็มีค่าไม่เสียทีเกิดมาพบพระพุทธศาสนาคืนนี้เราทั้งหลายได้มาทำสิ่งดีมีประโยชน์ร่วมทำบุญในงานศพคนของแม่สุนีทวีศรีที่ล่วงลับไปแล้วแต่ฟังธรรมะจากพระอาจารย์เจมส์ก็เป็นประโยชน์มากเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ขอเดชะกุศลผลบุญคุณความดีทั้งหลายทั้งปวงที่เราทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญแล้วได้ตกถึงซึ่งคุณแม่สุนีทวีศรีที่ล่วงลับไปแล้วหากท่านสามารถรับทราบได้โดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดมาอนุโมทนาสาธุการ รับเอากุศลผลบุญนั้น เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ท่านตามสมควรแก่คติวิสัย และขอเดชะอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพ และกุศลผลบุญได้โปรดช่วยค้ำจุนญาติโยมทุกท่าน